สวัสดีครับ กิจกรรมสเต็มศึกษานะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักเรียนนะครับหรือผู้สนใจเนี่ยนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี engineer นะครับมาประกอบกันเพื่อสร้างชิ้นงานหรือนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งมาแก้ปัญหานะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคุณครูได้ลองสร้างกังหันลมนะครับเพื่อให้ผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะหรือผลิตให้ได้กำลังไฟฟ้าตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับโดยคุณครูนะครับได้ทดลองศึกษาว่ามีปัจจัยใดบ้างที่จะทำกังหันลมออกมาและมีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมของใบพัดนะครับพื้นที่ใบพัดจำนวนใบพัด นะครับแล้วก็ น้ำหนักของใบพัดนะครับโดยข้อมูลเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับคุณครูได้นำข้อมูลทั้งหมดนะครับมาสร้างเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์นะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาโมเดลคณิตศาสตร์นะครับมาพัฒนาเป็นกังหันลมตามที่ ได้รับโจทย์ไปนะครับแต่การวัดนะครับหรือการคำนวณต่างๆเนี่ยนะครับต้องการความแม่นยำที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการนำเครื่องมือต่างๆมาใช้ด้วยนะครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบ สเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณครูได้สร้างกังหันลมนะครับสร้างเป็นชิ้นงานจริงด้วยกระบวนการทางวิศวกรรมนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆนะครับที่เราได้จัดอบรมไปนะครับและที่คุณครูใช้เนี่ยแม้ว่าโจทย์วันนี้จะเป็นกังหันลมนะครับแต่คุณครูสามารถนำแนวทางไปประยุกต์ใช้กับวิชาที่คุณครูสอนนะครับหรือไปประยุกต์ใช้กับโครงงานต่างๆที่สนใจได้เป็นอย่างดีนะครับการเรียนการสอนลักษณะนี้นะครับจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถ รู้ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนไปนะฮะจะเอาไปทำอะไรแล้วก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการนำความรู้ด้านศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาใช้งานจริงนะครับเรียกว่าเรียนแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็สร้างชิ้นงานออกมาได้จริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้แนวทางในการสร้างนวัตกรรมต่างๆในอนาคตนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ยต้องการเด็กต้องการเยาวชนนะครับที่สร้างนวัตกรรมออกมาได้นะครับ การจัดกิจกรรม สเต็ม นะครับมีหลายระดับนะครับทั้งเป็นการจัดกิจกรรมให้นักเรียนนะครับ <coughs> นำความรู้ที่กำลังเรียนอยู่ในเรื่องนั้นๆเนี่ยมาใช้นะฮะหรืออาจจะจัดกิจกรรมอีกลักษณะหนึ่งเป็นลักษณะของว่าเป็นโครงงานนะฮะเรียกว่าทำกันทั้งเทอมนะครับนำความรู้หลายๆด้านมาใช้นะครับอย่างตัวอย่างกิจกรรมที่เราจัดอบรมคุณครูในวันนี้นะครับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่นำความรู้หลายศาสตร์แล้วก็หลายๆระดับมาใช้นะครับอย่างเช่นว่าในการออกแบบกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้านะครับคุณครูก็ต้องรู้ว่ากระแสไฟฟ้าเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก generator นะครับ generator สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากนั้นก็ต้องมาเลือกออกแบบใบพัดที่เหมาะสม นะครับโดยให้คุณครูออกแบบใบพัดขึ้นมาเองแล้วก็จะเลือกวัสดุใดๆนะครับมาทำนะครับคราวนี้ พอเรามาต้องการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเราต้องการออกแบบการทดลองนะครับหรือออกแบบการทดลองเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ให้ได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ย การวัดปริมาณต่างๆก็ต้องแม่นยำขึ้นด้วยนะครับเราอาจจะใช้เครื่องมือวัดพื้นฐานก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้เครื่องมือวัดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะเครื่องมือวัดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้งานของเรานะครับออกมาได้เร็วขึ้นพัฒนาได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ค่าที่แม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะคุณครูได้นำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะฮะที่ถือว่า ใช้ในการทดลองด้านวิทยาศาสตร์ได้หลายแบบอุปกรณ์ตัวนี้คือ Data Logger นะฮะ Data Logger เนี่ยนะฮะถ้าอธิบายกันแบบพื้นๆนะฮะคืออุปกรณ์ที่เก็บข้อมูลตามเวลาที่กำหนดนะครับคุณครูก็เลยใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มาเก็บข้อมูลจาก Generator นะฮะว่า กังหันลมที่แต่ละท่านนะฮะแต่ละกลุ่มได้ดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะสามารถ ผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าผลิตไฟฟ้าตามเงื่อนไขที่กำหนดหรือเปล่าเมื่อความเร็วเปลี่ยนแปลงไปแรงดันไฟฟ้าหรือกำลังไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Data Logger ก็เป็นเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะฮะที่มาช่วยให้การทดลองนะฮะหรือการออกแบบกิจกรรมของเราเนี่ยนะครับทำได้สะดวกขึ้นแล้วก็ได้ค่าที่แม่นยำมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าคุณครูเนี่ยไปสอนวิชาอื่นๆนะครับเช่น ต้องการออกแบบการทดลองทางด้านเคมีทางด้านชีวะนะครับ Data Logger ก็เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยได้อย่างดีเลยนะฮะเพราะว่าตัว Data Logger เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้จากเซ็นเซอร์ได้หลายชนิดนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการเรียนในลักษณะของการทำวิจัยนะครับการออกแบบการทดลองนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ
มาสเต็มคราวนี้ได้หลายอย่างครับ ที่รู้ๆคือ ตรงกับ สี่จุดศูนย์ ตอนนี้เป็นนโยบาย สี่จุดศูนย์ ที่มาอบรมได้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ นะครับ ได้ร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้รับรู้หลายเรื่องที่ยังไม่ทราบ ก็เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนครับ กลับไปจะนำไปสอนแน่นอนครับ
ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ ค่ายสเต็ม เพราะว่า เดี๋ยวนี้เวลาเด็กได้ยินว่าทำโครงงานโครงการอะไรเงี้ย เด็กจะคิดว่าโอ้โหมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าซับซ้อนยุ่งยาก แต่คือตัวเนี้ยทำให้เด็กรู้ว่าโอเค ตอนนี้เทคโนโลยีเราก้าวไกลมาก เพราะฉะนั้นการเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยมันจะทำให้กระบวนการพวกนี้ดูง่ายลงเยอะมาก อย่างเมื่อก่อนเนี่ยการเก็บข้อมูลโอเค เรานั่งเก็บจดมือพอดเป็นจุดๆ เดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์ที่โอเค สามารถลิงก์เข้าคอมพิวเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้การทำโครงงานทำวิจัยต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นค่ายนี้มันจะเป็นการปลูกฝังให้เด็กมีแนวคิดในการแบบว่าทำงานวิจัยเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าซับซ้อนยุ่งยากการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยทุกอย่างมาดูง่ายขึ้น แล้วก็งานของเราเนี่ยก็ออกมามีคุณภาพดี เพราะฉะนั้นค่ายนี้โอเคเป็นการช่วยปลูกฝังความคิดของเด็กทำให้เด็กมองงานวิจัยพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป
ก็จากการเข้าร่วมกิจกรรมตลอดสามวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับทางด้านพลังงานลมหลายๆอย่างก็คือในฐานะที่เป็นครูที่ใช้ความรู้ทางด้านกิจกรรมสเต็มไปสอนเด็กนักเรียนอยู่แล้วเนี่ยทำให้เห็นว่าในรูปแบบของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษาเนี่ยถ้าเราสามารถบูรณาการให้นักเรียนได้เห็นว่ามันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้อย่างไรเนี่ยมันจะ เห็นผลได้ดีมากแล้วก็ในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ตัวครูเองก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยทำให้สามารถเอาไปเป็นแนวทางในการสอนนักเรียนจริงๆในห้องเรียนได้ว่าในเรื่องการผลิตพลังงานไฟฟ้าของพลังงานลมเนี่ย เขามีขั้นตอนในการผลิตยังไงมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าเราจะออกแบบกังหันลมที่สามารถผลิต พลังงานไฟฟ้าจากลมได้จริงๆเนี่ยจะมีปัจจัยต่างๆที่เราต้องควบคุมอย่างไรบ้างนอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าจะถูกใจมากก็คือเรื่องการวางแผนในการทดลองเพราะว่าจริงๆแล้วในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นครูวิทยาศาสตร์ก็พบว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราจะใช้วิธีการวางแผนตามความรู้สึกของเราว่าเราจะกำหนดขอบเขตยังไงแต่พอได้มาเรียนรู้ระบบการวางแผนการทดลองที่เป็นระบบมีสถิติเข้ามาช่วยแล้วมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้รู้ว่าไอการวางแผนเนี่ยมันมันมีขั้นตอนที่ละเอียดถี่ถ้วนและมีความน่าเชื่อถือยิ่งมากมากได้ขึ้นแล้วก็ตัวเองก็คิดว่าจะเอาแนวความรู้เนี้ย ไปใช้ในการสอนนักเรียนแล้วก็ประยุกต์ในการทำ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนทางด้านสเต็มศึกษาหรือว่าการทำโครงงานทางด้านสเต็มศึกษาที่ โรงเรียนของโรงเรียนศึกษานารีที่ตัวเองสอนอยู่ครับ